ตอนนี้เรามาถึงดอยสอยดาวแล้วนะครับ ก็คืออีกฝั่งของดอยสอยมาลัยนะครับ
แต่ว่าเส้นทางที่เราจะไปวันนี้ตะกอคะเนี่ยก็น่าจะเอาเรื่องนะครับคุณครูบอกว่าสุดยอดเหมือนกัน
มีต้นไม้ที่มันหักไม่รู้เราจะไปไหวหรือเปล่าผมต้องเอียงผมต้องเอียงรถ โอ้ย ยอด สุดยอดทางอะโอเคเดี๋ยวลองไปดูครับทางมันแคบมากเลยคือเรื่องเรื่องเราจะถอยหลังก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดินไปดูทางนะครับว่ามันไปได้ไหมถ้าลงตรงนี้ใช่ไหมค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกสุดแล้วผมว่าทางนี่แหละสุดแล้ว
ไปได้เยอะ
กำลังทำค็อกเทลค็อกเทลดอยโดยฝีมือพี่ก้อยนะครับวิสกี้ครับพี่
อีวิกกี้กินเลยอ่ะโอ้วิกกี้ในความทรงจำ
และการเดินทางในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ TIMSUN ไทยแลนด์นะครับที่สนับสนุนยางรายวานออก้านะครับสำหรับการเดินทางของผมในทุกๆครั้งเลยนะครับและวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ศูนย์บริการยาง TIMSUN สาขาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ โอเคครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งยางหน้าแล้วก็ยางหลังนะครับวันนี้เราก็มาเปลี่ยนยางนะครับก่อนออกเดินทางไปดอยสอยมาลัยจังหวัดตากพรุ่งนี้นะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับโอเคล้อหน้า
วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะขึ้นไปดอยสอยมาลัยนะครับพี่ก้อยนี่ก็เหมือนเดิมขับขึ้นเอง แต่ว่าเอา Nmax ขับขึ้นนะครับส่วนผมก็เอา Xmax ขึ้นด้วยนะครับเย็นนี้เราก็จะไปแคมปิ้งกันที่ดอยสอยมาลัยนะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่จังหวัดตากนะครับผมบรรยากาศเช้านี้ก็เย็นๆรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากนะครับ ก็มากันหลายคันหลายรุ่นนะครับ ว้าวโอเคครับตอนนี้เรามาถึงก่อนทางขึ้นดอยสอยมาลัยประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรนะครับตอนนี้ก็วิ่งมาได้สักพักแล้วครับน่าจะอีกไม่นานแล้วนะครับยี่สิบกิโลสุดท้ายข้างด้านหน้าก็จะเป็นจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับใครที่จะขึ้นไปดอยสอยมาลัยนะครับก็ต้องไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการเขานะก็จะอยู่ตั้งอยู่ข้างบนนะครับก็ประมาณสักยี่สิบนาทีครับเราน่าจะได้สนุกกันแล้วครั้งแรกเลยที่พาพี่ก้อยแล้วก็เพื่อนๆมานะครับบางคนเนี่ยยังไม่เคยมาเลยนะดอยสอยมาลัยนะครับผมนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่มาดอยสอยมาลัยนะก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ หวังว่าเราจะรอดนะสำหรับการขึ้นสอยมาลัยครั้งนี้นะครับ ไปครับโอเคครับก็ตอนนี้เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อจากนี้เราก็จะเดินทางขึ้นไป ยังดอยสอยมาลัยนะครับระยะทางสิบห้ากิโลเมตรนะจาก จุดที่ลงทะเบียนนะครับซึ่งจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับมาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นไปนะมีอะไรก็เรียกใช้น้องนะ <laughs> พร้อมดันพร้อมดันโอเคครับไป เดินทางครั้งแรกสำหรับการ มาพิชิตยอดดอยสอยมาลัยนะครับ มันเป็นร่องรถโฟนะพี่ก้อยนะ ขนาดเรามองดูว่ามันเป็นทางเกตแล้วนะเนี่ย เบานะพยายาม โอ้โหทางดอยเลยก้อยสบายแค่ทางขึ้นก็น้ำจิ้มแล้วครับโอ้โห ขนาดว่าเป็นหน้าแล้งเลยนะสำหรับใครที่จะเดินทางมาสอยมาลัยก็ควรที่จะเช็ครถดีๆนะครับในบางช่วงบางตอนนี้ก็ยังเห็นสภาพของร่องถนนนะครับแล้วก็ยังมีความชื้นอยู่นะไม่แน่ใจว่าฝนมันตกหรือมันมันเป็นแบบนี้มันชื้นอยู่ตลอดเวลาพี่ก้อยนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาดอยสอยมาลัยนะครับคันหน้าพี่เล็กนี่จะเสียทำให้เพื่อนเสียจังหวะนะครับข้างหน้านี่พี่เล็กที่เข็นรถลงเขากระโจมนะครับวันนี้แกก็มาด้วย คือถ้าขึ้นทางดินนี่ โอ้ มีแต่ไร่กระหล่ำครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยกระหล่ำทั้งนั้นเลย โอ้ เก็บกระหล่ำไปผัดดีไหมเนี่ย โอ้ย คือพื้นที่ตรงนี้มันเย็นตลอดทั้งปีครับชาวบ้านที่นี่ก็เลยปลูกกระหล่ำมาเยอะปลูกได้ทั้งปีครับกระหล่ำในกรุงเทพที่เรากินกันเยอะๆก็มาจากที่นี่แหละครับสอยมาลัยนะ อู้ดูนะ โอ้แต่ว่าสอยมาลัยมันก็สูงนะเนี่ย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสามแยกนะ อันนี้จะเป็นสามแยกดอยสอยมาลัยแล้วก็ทางไปดอยสอยดาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะต้องมาลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าพื้นที่ไปกางเต็นท์หรือว่าเข้าพักในสถานที่นะครับ ทางดีขี่สบาย ตัดปื๊ดโอ้โหรถ Ninerider ไม่เคยมีควันมีรอบนี้แหละควันขึ้นเฉย เดี๋ยวเราต้องเก็บฟืนใส่รถไว้ครับเพื่อจะเอาไปจุดไฟตอนกลางคืนนะเผื่ออากาศข้างบนนี่มันหนาวนะครับเศษกิ่งไม้กิ่งอะไรเล็กๆนะเราก็ เก็บแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่ท้ายรถไว้ดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่าผมต้อง ได้จุดไฟแน่นอนนะครับนี่ฟืนทั้งนั้นเลยเนี่ย อืม อืม เก็บไปเป็นเชื้อก่อนครับ เก็บไปเรื่อยๆ ฟืนทั้งนั้นเลยเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเยอะแต่เก็บไปเรื่อยๆน่าจะได้เยอะอยู่ใส่ท้ายรถไป ถ้าเจอรุ่นใหญ่ๆก็เก็บ
เอาไม้ไปทำอะไรพี่ ไปก่อฟืนเหรอ
ไปครับ เดี๋ยวต้องหารุ่นใหญ่ๆกว่านี้ กิ่งนี้ยังเล็กไป ออกซ้ายหน่อย ไปพี่สองหนึ่งสอง ไปดูลายดูลายพี่สองเดียว เวลาสี่แล้ว ไปนะ หนึ่งสองไป เอาไปเลยไปไปอย่าหยุดไปอย่าหยุดอย่าหยุด ตอนนี้เรามาถึงดอยสอยดาวแล้วนะครับก็คืออีกฝั่งของดอยสอยมาลัยนะครับผมว่ามันเป็นจุดที่สวยงามนะ โอ้ขึ้นมาข้างบนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากครับทีแรกตอนขึ้นมาคิดว่าอากาศมันจะร้อนนะเพราะว่าข้างบนเนี่ยต้นไม้มันไม่มีครับแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วก็อากาศโคตรเย็นอ่ะขอบอกเลยนะครับ โอ้โห ท่ามกลางความเว้งว้างของขี้วัว โคตรสุดอ่ะ ฮู้ โน่นครับเราต้องขึ้นไปบนโน่น โอ้ ด้านข้างนี้ก็จะมีแต่หินนะครับ อยากรู้ว่าใครเป็นคนเอาหินออกมากองมาวางไว้ ฝุ่น คาดหมดก็ยอมแบบนี้โอ้โหวิวโคตรสวยเลยครับ ที่นอนของเราคืนนี้น่าจะอยู่ด้านบนตรงนู้นครับซึ่งเป็นจุดเป็นลานที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวกางเต็นท์นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบดูดาวนะต้องมาที่นี่นะครับดอยสอยดาวเส้นทางสอยมาลัยครับ สำหรับ Xmax สามร้อย ถือว่าสบายมากนะครับในการขับขึ้นมานะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้เพื่อนมาด้วยนะให้เพื่อนมาสักคนสองคนนะครับมาช่วยกันเข็นรถดันช่วยนิดหน่อยนะครับไม่มีปัญหาสบายๆสำหรับเส้นทางนะครับโอ้โห วิวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ งาม ขนาดวัวอยู่บนนี้นะครับยังฟินเลยอ่ะ โอ้โห แต่ว่าต้นไม้มันไม่มีก็เท่านั้นครับแต่ว่า บนยอดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก โอ้ยอึ๊บ โอ้ สำหรับใครชอบเอนดูโรนะแนะนำเลยนะครับ ออโต้ขึ้นมาได้ สบายครับไม่มีปัญหา นี่ระวังระวังระวัง ไปได้เหรอพี่ก้อย เออ นี่ระวังนะระวังนะ ระวังระวัง
ไปเลย ปล่อยนะครับพี่ไป
มันก็เอียงรถมันก่อนให้ระวังระวังระวัง โอ้ขากลับยังไงเนี่ย
ขากลับยากครับ กลับยากมาก
ฮะ
เดี๋ยว นายปีนตรงนี้หน่อย ปีนตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วหักมาทางนี้ เอาเข็นนี่มา
นี่แล้วเราลงมาทำไมเนี่ย
นู่นไงเนินนู่นไง ฉันมาทำอะไรที่นี่แล้ว หัวนี้สามร้อย อ่ะแล้วมาหักอกซ้าย อ่านั่นแหละค่อยๆครับ นั่นแหละนั่นแหละแม่เดี๋ยวข้อติด อ่า ขึ้นคล่อมก่อนขึ้นคล่อมก่อน เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด อ่าไป บิด
เดี๋ยวนะโอเคนะ
อ่าไปเลยยายาผมจับอยู่ ผมจับ ผมจับเราไม่อยู่ แต่คนนี่ ไปไปไปอ่าขึ้นคล่อมขึ้นคล่อม ขึ้นคล่อมขึ้นคล่อม
เหนียวเหนียว
อ่าเหนียวเหรอ อ่าขึ้นได้แล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นจับอยู่ เออขึ้นมา
จับแน่นะ
นั่นแหละอ่าผมจับอยู่นะ ไปทีนี้
นายไรเดอร์ก็ยอมแพ้เนี่ย
โอ้ใจหายแวบเลยดินมันแบบ มันสไลด์ลงอ่ะล้อหน้ามันไอ้นี่แล้วอ่ะ
มันเป็นเหวด้วยนะตรงซ้ายเมื่อกี้นะ
โอ้โหอย่างไม่ได้อ่ะต้องเอียงตัวแบบไอ้นี่อ่ะ
ฮะ โอ้อย่าหาทำนะเมื่อกี้ X-Max ก็เกือบจะหล่นเหวตรงนั้นนะ
เออถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่วิบากอย่าลงมา
โอเคครับก็ประมาณ เก้า แปด เก้าชั่วโมงนะที่เราเดินทางจากกรุงเทพกันตอนนี้เราก็มาถึงที่ อ่าบนยอดดอยสอยดาวนะครับตรงนี้ก็คือยอดดอยสอยดาว ยอดดอยสอยมาลัยจะอยู่ตรงนู้นนะครับคืนนี้เราจะพักกันที่นี่แล้วก็แคมปิ้งที่นี่นะครับแล้วก็ผมว่ารถบางคันเนี่ยอาจจะลงมาไม่ได้นะสำหรับ X-Max นะแต่ว่าถ้าเข็นแล้วก็ดันดีๆน่าจะมาถึงนะครับอากาศข้างบนนี้ค่อนข้างเย็นมากนะครับแล้วก็บรรยากาศโคตรดีอ่ะ ต้องบอกว่า ข้างบนเนี่ย
เอาตรงนี้นี่ขึ้นขึ้นไปข้างบนทั้งสามคน
สามารถมองวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆดูแบบนี้นะมันก็จะเห็นภูเขา
นะขึ้นไปขึ้นไป
แต่ว่าตรงนู้นน่าจะแจ่มกว่านะครับ
ยังง่ายกว่าเยอะ
แผ่นดินหายฝั่งนู้นน่ะ
รถแม็กแทบไม่ต้องกลัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะโกกันเกอร์
โกกันเกอ
โกกันเกอร์นี่จะลงมาหรือจะลงหรือไม่ลงจะมาหรือไม่มา
กลัวกันเกอ
กลัวกันเกิน
ตอนนี้กลัวกันเกอ
เฮ้ยต้องลงนะพี่นะ
ต้องลงครับต้องลง
ถ้างั้นไม่ได้นะเสียชื่อหมดเลยนะ มาขนาดนี้แล้วอีกประมาณกิโลเดียวเองพี่
แต่ตรงนี้
นู่นน่ะแค่ยอดนู้นเราต้องไปยอดนู้น
นู่นไหนพี่
นู่นน่ะพี่
นู่นเหรอ
โอ้ไม่ใช่นู่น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 
หัวสูงนี่ไงไอ้รถรถใครวะลงมาน่ะ ซีที
ไม่ได้ลง ส่งขึ้นนะ
อ๋อไม่ใช่ พี อาร์
เดี๋ยวรอเพื่อนๆขึ้นไปก่อนครับเพราะว่ามันต้องรอคิวไปเรื่อยๆโอ้ยเขาถึงยอดแล้วอ่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะเห็นไหม
อันนั้นจะไหลป่ะน่ะคนนั้นน่ะ
ถึงแล้วน่ะ
คนนั้นจะไหลป่ะน่ะ
ติดหินเหรอ
รถกระสูงใช่วะเออจะไหลวะ
ติดหิน
ไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้
เอ้ยขึ้นแล้วเว้ย
ระวังนะตรงนี้ สร้างหมอกนะครับ ผมเป็น เป็นเทพแห่งการสร้างหมอก ที่ต้องจับพื้นเสียงนานที่มีควัน
ว้า
ตัวเอาหัวหอมให้เราหน่อย
หอม
หัวหอมกับ
กระเทียม
อะไรผู้ชายมาอายทำไม
หัวหอมกับเกลือ
หอมกับเกลือ นี่เดี๋ยวเราจะเจียวไข่ ไก่ย่างแล้วก็ไข่เจียวพอนะ มีเนื้อของ พี่โจ้อยู่หน่อยนึงอ่ะต้นหอม ตอนนี้เรากำลังจะเจียวไข่แต่ว่าอุปกรณ์มันก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร
เริ่มจริงเลย เรียกว่าผู้เล่น
ไม่ใช่ไม่พร้อมไม่มีเลยดีกว่า
ของจริง
ตอนนี้ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับกับเวลาหกโมงเย็นนะ หน้าหนาวแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มันมืดช้านะ มืดช้ามากนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะตอนนี้หนาวไหม
เธอส่งหอมให้เรากี่หัว
นี่อีกหัวหนึ่ง อืม ไก่น่าจะได้ละ
อันนั้นน่าน่าจะสุก
หยดติ๊งๆเลยป่ะ
เอาอังไว้ตรงนั้นแหละ
อืม
พี่โน้องมีไฟแช็กปะ
แล้วขยับ
คือต้องบอกว่าห้องน้ำข้างบนเนี้ยไม่มีนะครับ สำหรับใครที่จะ เข้าห้องน้ำนะ
อย่าลืมปิดประตู
อย่าลืมปิดประตูเพราะว่าอ่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็คือห้องน้ำสำหรับทุกคนนะครับ
ทำอะไรกันนะเต็นท์นั้นนะ
ใครอยากจะเข้าห้องน้ำวิวแบบไหนก็
ลืม
ทำอะไรกัน
เลือกหากันได้เลยนะครับ และยิ่งเลือกอาบน้ำไม่ต้องอาบกันเลยวันนี้ทุกคนน่าจะ เข้านอนได้เลย
ถามมีใครจะไปอาบน้ำไหม
มีใครจะไปอาบน้ำไหมครับ
นอนเต็นท์ใครเขาอาบน้ำกันล่ะครับ
อ่ะ เอาเอาถุงเอาปิดฝาก่อน
นี่ครับเวลาไปกางเต็นท์อ่ะน้ำมันแบบเนี้ยมีก้อยเขาใส่ถุงแบบเนี้ยมาจากบ้าน
ปิดฝาให้สนิทนะฝาน้ำฝาน้ำเปล่า
เออ แล้วก็หนังยางรัดไว้อีกทีนึงเพื่อการมันหกนะ นี่ก็เตรียมมาจากบ้าน มันก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานแหละมีน้ำมันมีเกลือนะ น้ำมันเกลือกระเทียมหอม นะครับ อย่างอื่นก็พอแล้วไปหาเอาข้างหน้าประมาณนั้นสำหรับอุปกรณ์แคมปิ้งนะวันนี้ไก่ย่างเราก็ใส่แต่เกลือ มีข้าวมีไข่
เออตรงนี้เราไปซื้อข้าวเหนียวมาแล้วมาจี่เนาะ
พอแล้ว ใช่จีข้าวเหนียว
ใส่นะ